สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องฮักจัง อินดี้ค่ะ วันนี้หญิงก็ถือว่าเป็นวันหยุดของตัวเองนะคะ หยุดเพราะว่ามีจุดประสงค์ก็คือว่าเราจะนำเงินปัจจัยนะคะ ที่กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีรวมถึงเพื่อนๆนะคะ ของหญิงนะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญมา ซื้อปูนไปถวายวัด เพราะว่าทางวัดยังขาดแคลนอยู่มากนะคะ เป็นวัดดงชัยนะคะ ขึ้นกับบ้านโพนงามนะคะตำบลเพ็ญอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งก็ห่างจากร้านครัวคุณหญิงราวๆ10 กิโลนะคะ นอกจากปูนนะคะที่ทางวัดยังขาดแคลนอยู่สำหรับในการสร้างศาลานะคะ หญิงก็จะนำตัวนี้นะคะเพื่อนๆเสื้อกันหนาวเป็นเสื้อไหมพรมนะคะ รวมถึงผ้าห่มนี้ด้วยนะคะ ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่เพื่อนๆได้ร่วมทำบุญมานะคะ หรือผู้ใหญ่ใจดีได้ร่วมทำบุญมานะคะ จะนำไปถึงวัดดงชัยในวันนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับยอดที่เพื่อนๆนะคะ บริจาคเข้ามารวมถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะหญิงก็ขออนุญาตสรุปยอดนะคะ แล้วก็ขออนุญาตอ่านรายชื่อนะคะเพื่อนๆที่ร่วมบริจาคแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะ อันดับแรกก็คือนายถนอมภูศรีมาแล้วก็นางภักดีภูศรีมานะคะ500 บาท คุณเกวรินนะคะ และก็เพื่อน500 บาท เยพูนนะคะ500 บาท คุณอิทธิพลแสงโยจานนะคะ500 บาท พี่แอลนะคะ ตัวแทนประกัน AA 200 บาท คุณนปุ200 บาท น้าน้อยนะคะ แล้วก็น้าติ๋มนะคะ ท่านเป็นครูนะคะ500 บาท ร้อยตำรวจตรีสมมักเรืองเพ็ญและครอบครัวนะคะ500 บาท คุณครูบุญลักษณ์นะคะ หรือป้าบุญลักษณ์นะคะ เด็กหญิงใบเฟิร์น เด็กชายเฟชชี่นะคะ500 บาท ท่านรองผอ.นะคะ เอกวิทย์ธาตุชัยนะคะ รองผอ.โรงเรียนเทคนิคอุดรธานีนะคะ300 บาท พี่หน่วยนะคะร้านลาบอุดรนะคะ แต่ประจำอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ500 บาท ท้ายสุดก็คือ ตัวดิฉันนะคะ นางสาวปัญญพัฒน์ทวีจันทร์นะคะ คุณปริญญาภูศรีมานะคะ ในนามตัวแทนของครัวมุมสบายนะคะ หรือช่อง YouTube ครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้และช่องฮักจังอินดี้นะคะ600 บาทนะคะ เงินทั้งหมดนะคะ เป็นยอด 5,050 บาท ก็ได้ปูนจำนวน 40 ถุงนะคะ ผ้าห่ม 1 ผืน เสื้อกันหนาวนะคะสำหรับภิกษุนะคะพระภิกษุ 1 ผืน ก็เป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ 5,050 บาทนะคะ รายชื่อทั้งหมดนะคะ ที่ได้ร่วมบริจาคมาก็ขออนุโมทนาบุญกุศลกับท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรารอรถปูนมานะคะ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปโดยแจ้งทางวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอแค่รถปูนมาถึงนะคะ ส่วนผ้าห่มและก็เสื้อกันหนาวก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางมุ่งหน้าสู่วัดดงชัยนะคะ ซึ่งห่างจากตัวบ้านราวๆ10 กิโลนะคะ ด้านหน้าหญิงก็จะเป็นรถที่ใส่ปูนนะคะจำนวน 40 กระสอบนะคะ ออกนำหน้าไปแล้ว วัดก็อยู่ไม่ไกลมากค่ะ อยู่ในตัว บ้านโพนงามนะคะ ซึ่งขึ้นกับตำบลเพ็ญนี่แหละค่ะ ใครที่เดินทางมาจากจังหวัดอุดรนะคะ เส้นทางก็มุ่งหน้ามาถนนมิตรภาพนะคะ แยกอำเภอเพ็ญนะคะ จากอุดรมา 29 กิโลก็จะมีแยกมาอำเภอเพ็ญนะคะ ตามป้ายเลยนะคะ ถนนมิตรภาพ ก็เข้ามาอำเภอเพ็ญอีก 14 กิโลนะคะ แล้วก็ ผ่านสี่แยกไฟแดงอำเภอเพ็ญนะคะ ก็มาเส้น สุมเส้านะคะตำบลสุมเส้าหรือทางไปบ้านดุงนะคะ ประมาณ 10 กิโลนะคะ จากอำเภอเพ็ญมาก็จะเป็นเส้นทางสู่วัดดงชัยนะคะหาถนนส่วนบุคคลนะคะ ซึ่ง ชาวบ้านบริจาคนะคะให้เป็นทางเข้าวัดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายเส้นทางไปวัดนะคะ อีกไม่ไกลแล้วนะคะ ปกติแล้วหญิงก็ไม่ค่อยได้มาเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ก็จะมุ่งหน้าตรงสู่คำชะโนดนะคะ บ้านดุงได้ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคำชะโนดปิดนะคะ ปิดไม่ให้เข้าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ที่แพร่ระบาดระลอกใหม่ ก็ยังปิดตัวอยู่ จากบ้านหญิงไปคำชะโนดก็ไม่ไกลมากค่ะเพื่อนๆสู่บ้านดุงก็ราวๆสัก40 กว่ากิโลนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงวัดแล้วนะคะ ใกล้ถึง ซอยวัดแล้วนะคะ นี่นะคะ ซ้ายมือนะคะ เป็นวัดดงชัยนะคะ เลขที่189 หมู่ 3 ตำบลเพ็ญนะคะ เดี๋ยวทางซ้ายมือนะคะ ถ้าเรามาจาก สี่แยกไฟแดงอำเภอเพ็ญนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะนำหน้ารถปูนเลยนะคะ ไม่ไกลนะคะ จากถนนเส้นหลัก ของเพ็ญสุมเส้า เข้ามาอีกนิดหน่อยนะคะ ประมาณ 500 เมตร ก็จะถึงตัววัดแล้วนะคะ สองข้างทางก็เป็นที่ดินของชาวบ้านนะคะ ซึ่งปกติแล้วก็ทำไร่นะคะ ถึงตัววัดแล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะเลี้ยวเข้าไปเลยจ้า จริงๆแล้วนัดพระอาจารย์ไว้ 10 โมงนะคะ แต่นี่ก็รอรถขนปูนมา 11 โมงนะคะ ถึงวัดก็เลทไป 1 ชั่วโมงนะคะ
แล้วมันดีเออต้องมีดีโพดถ้าฝุ่นแม่นปูหมดเลย
อ๋อจ้ะ
ว่าได้ปูเดียว
มีกัลยาณมิตรรวมมานำโอนมาซอย
โอ้สาธุสาธุสาธุ
ผู้นั้นผู้นี้ร่วมกันมา
เออ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีไอ้นี่มาถวายปูน้ำผ้าห่มกับเสื้อกันหนาว
ดีแล้วละ เออ เออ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 ดีดีดี
ไป
ดีเปิด
เวนี้
ละเอาผ่านเครื่องนี่ว่าทำไมจังไง
ตรงนี้นะคะจะใช้
เออนี่
เทพื้นเพื่อจะปูกระเบื้องนะคะ กระเบื้องพระอาจารย์ก็มีเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนนี้ที่ยังขาดอยู่นะคะเพื่อนๆก็น่าจะพอนะคะถ้าไม่พอก็คงเหลือน้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะลงปูนกันก่อนนะคะ
ว่าผู้ใส่กุฏิก็ว่าได้ใส่เลยเนี่ยข้างใน เหลือ
เดี๋ยวให้น้องๆเขาขนปูนลงก่อนนะคะ เราก็จะถวายผ้าห่มแล้วก็เสื้อกันหนาวกับหลวงปู่นะคะ
เออนี่
ปู่ให้เพิ่นลงใส่นี่ค่ะ
ที่แล้วเครื่องเวลาพอเห็นงานพี่
อ๋อ
ไอ้ช่วงนี้ก็ได้นะ
เข้าใจ
ที่ละนี่มันหนาสิเดี๋ยวนี้ เพราะมันสิเปลืองอยู่เนี่ย
โอเคหนาอยู่ได้นี่
มันบ่ได้มันดับแต่ที่แรกแต่บริษัทเขาไม่เฮ็ด
จ้ะ
ก็มันนี่พอเขาเสียเลยสงักคุยคนลูกบ่ต่อ มันก็เลยต้องตัดเอง การผู้ใดมีศรัทธาก็อยากจะร่วมบุญได้บ่ทันได้ทราบด้วยเนี่ยผู้ว่าเฮ็ดตัวนี้ก่อนผู้จังมีทราบผู้นี้นี่ยังอยู่นี่
จ้ะ อ๋อ
เขาจะเอาต้นละ1,500เพราะว่ามันหาเพื่อเขาซื้อใหม่
ฉาบนั่นสิ
ทั้งสาบทั้งหยัง
จ้ะ
นี่แล้วยัง สูงเนี่ยบริษัทก็เฮ็ดมันก็เลยพวกเขาเสียก็เลยเขาสงักลูกบ่สานต่อ
นี่ปู่นะคะ
ละซอยสามพูดนะครับมีศรัทธากะอย่าผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นกฐินมากก็ได้ปีหน้าก็บ่มีคนจอง
อ๋อค่ะ
ผู้ใดอยากจะ ทำกฐินมากก็ได้แล้วแต่ ปีหนึ่ง จะได้กรุงเทพ
หนูรวมเพราะว่าเขามีรถมาส่งเขามีรถใส่
แม่
รวมรวมคนเดียว
แม่ดีแล้วล่ะ
ค่ะ มันกระสอบสองกระสอบ
วันนี้ร่วม
เขาก็โอนมาผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ร่วมกันไว้ก่อน
ดีแล้วดีแล้วอนุโมทนานำ
จ้ะ
จากซอยสามเหมือนกับว่าจัดงานกับพ่อมีหม่องนางเนี่ยเพราะว่า
อ๋อค่ะ
จะจัดแต่ละปีแม่ขาวก็ต้อง200กว่าอยู่แล้ว
ว้า
250 260ได้ไหมครับ
รู้ว่าเฮ็ดเราไปสิเฮ็ดความสะอาดละกู
มันยากดอกเดี๋ยวฟังราชการ เขาเฮ็ดแล้วก็ เอาแล้ว
อันนี้เขาคือศาลาหรือโบสถ์
คือว่าโบสถ์ก็ได้มันเป็นวิหาร เป็นแบบวิหาร ที่แรกก็จะตอนเบิดแต่นะช่วงเพราะว่าคือเบิดแต่เสียก่อน
จ้ะ อ๋อ
เขาสิเฮ็ดหลังใหญ่ก่อนแล้วเขาสิต่อยกออกไปโครงการเขาน่ะ
ตัวนี้เพิ่นจะให้โล่งเลยบ่หรือจั่งใด
ที่แรกก็บ่ฮู้นะเขาที่เจ้าภาพเขานะ
ค่ะ
เขาก็สิใส่กระจกแหละตามหลัก
อ๋อ
เขาก็สิยกขึ้นจักเม็ดหนึงแล้วก็สิใส่พวกกระจก
โอ้ยเราบ่น่าเสียเลยเนาะลูกเราก็น่าจะต่อให้แน่เนาะเพิ่นมีทุนหลาย
ก็ไทยวัดการทางนั่นแหละ
ก็นั่นแล้วเพิ่นบ่อึด
แม่น
น่าจะต่อให้แน่มันก็ยังบ่หลาย
แม่น แต่ตัวเล่าก็เรื่อง เราก็ต้องอาศัยผู้เขา
ค่ะ
ที่รับมัน
ค่ะตอนนี้เราถวายในส่วนแรกนะคะก็คือปูนนะคะที่ บรรดาผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็เพื่อนๆกัลยาณมิตรช่วยมานะคะเป็นปัจจัยได้ซื้อปูนถึง40ถุงนะคะ40ลูกนั่นเองก็ถวายปู่ก่อนนะคะในส่วนนี้ส่วนที่2เราจะถวายผ้าห่มกับเสื้อกันหนาวต่างหากนะคะ
จะเริ่มเลยมีจิตศรัทธาท่านใดอยากจะมาสร้างกับทางหลวงปู่เด้อหลวงปู่กำลังสร้างวัดนี่ก็ ยังบ่ทันแล้วแต่ยังขาดปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อที่ปรับปรุงหรือว่าวัตถุต่างๆให้สมบูรณ์แบบผู้ใดมีจิตศรัทธาก็บอกกล่าวเราถึงหรือหลวงปู่วิเชียรวัดหนองไทรตำบลเพ็ญอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรของเฮา ได้มาสร้างเพื่อจะเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาไว้ในทางพระพุทธศาสนากะท่านใดอยากจะเป็นเจ้าภาพกะบอกกล่าวเราต่อกันมาเด้อวัดดงไทรตำบลเพ็ญอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีหมู่3คงสิเข้าใจเนาะคงจะช่วยกันอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาของเฮาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปอย่างไรก็บอกต่อๆกันไปเด้อขอเจริญพร
อันนี้เป็นผ้าห่มกับเสื้อกันหนาวนะคะ
ดีละดีละปูยังบ่มีเงิน
แล้วก็ปัจจัยนะคะสำหรับปู่ไว้จ่ายค่าไฟนะคะ
เจริญเจริญ ไฟก็ แล้วแต่ใส่กับช่วงเฮ็ดงานกับแพงแน่เจอ800 900เจริญเจริญเอาไปรับพรพูด
เดี๋ยวเราไปรับพรด้วยกันนะคะหลังจากถวายเสร็จแล้วนะคะ
นี่ ไปให้เจ้ากรรมให้เจ้าภาพเพื่อนผู้มีจิตศรัทธาก็ขอให้ได้ส่วนบุญส่วนกุศล หรือที่ไปให้เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้มีความสุขความเจริญอาลพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปเรนตุสังกปา จันโทปราโสยะธามณิโชติระโสยะธา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายุโก ภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุ ขังพรังอายุโตปราโตติโรวันนาโท อธิปานาโตสุขัสสะทาตาเมธาเวสุขังโตอธิกาสติอายุทัตวะปรังวานังสุขันจะปฏิภาณโตติกายยาสวาโหตุยาตายาตุปปัสสะทิติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุเทภวันตุเต
สาธุ
เจริญนะ ให้มีความสุขความเจริญเด้อ เจริญเจริญในหน้าที่การงาน
อันนี้ก็ทำเผื่อผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ แล้วก็บรรดากัลยาณมิตรที่ได้ร่วมบุญมาด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ 25 ธันวาคม 2563 นะคะ ส่งท้ายปีเก่านะคะ ต้อนรับปีใหม่ที่จะถึงก็ อนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ